ท่าทีล่าสุดของภูมิใจไทย โดยเฉพาะคำกล่าวของนางสาวสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะแกนนำพรรคที่ดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ระบุทำนองว่าไม่เลือกเราเขามาแน่ พร้อมขอให้คะแนนเสียงของฝ่ายขวาเทมาให้กับพรรคภูมิใจไทย กลับไม่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองอย่างที่พรรคคาดหวังตรงกันข้าม คำพูดหรือวาทกรรมดังกล่าว กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงในเชิงขบขัน และสะท้อนภาพปัญหา การวางยุทธศาสตร์การเมืองของพรรคได้อย่างชัดเจน เพราะแทนที่จะกระตุ้นความรู้สึกร่วม กลับทำให้เกิดคำถามถึงความมั่นใจ และศักยภาพของพรรคเสียมากกว่า จนกลายเป็นว่าการประกาศดังกล่าว ถูกมองเป็นเพียงมุมมองทางการเมืองที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความจริง และยิ่งตอกย้ำภาพความเปราะบางของพรรคในสนามเลือกตั้ง ที่น่าสนใจกว่านั้นคือวาทกรรมไม่เลือกเราเขามาแน่ ไม่ได้ช่วยเพิ่มคะแนนนิยมในหมู่ประชาชน แต่กลับสร้างภาพลบในวงกว้าง โดยถูกวิพากษ์ว่าเป็นการบีบบังคับทางความคิด และพยายามผลักให้ประชาชนต้องเลือกข้างบนพื้นฐานความกลัว มากกว่าการตัดสินใจจากนโยบาย หรือผลงานที่จับต้องได้ ซึ่งการเมืองปัจจุบันประชาชนมีข้อมูลข่าวสารรอบด้าน และมีความตื่นตัวทางการเมืองสูง การสื่อสารในลักษณะนี้จึงถูกต่อต้านมากกว่ายอมรับ ในความเป็นจริง วาทกรรมทางการเมืองเช่นนี้ อาจเคยใช้ได้ผลเมื่อหลายสิบปีก่อน ในยุคที่การเมืองยังถูกกำหนดด้วยโครงสร้างอำนาจนิยมแบบเดิมๆ และประชาชนมีทางเลือกจำกัดการปลุกเร้าด้วยความหวาดกลัว หรือการแบ่งขั้วแบบแข็งตัวอาจสร้างผลลัพธ์ได้ แต่ปัจจุบันสภาพการเมืองได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การแข่งขันทางการเมืองไม่ได้วัดกันที่ใครจะสร้างศัตรูได้มากกว่า หากแต่ว่าวัดกันที่ใครสามารถตอบคำถามของประชาชนได้ตรงจุดกว่า ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้อง โอกาส และอนาคตของประเทศ เมื่อมองย้อนกลับไป การวางยุทธศาสตร์ของพรรคภูมิใจไทยในช่วงที่ผ่านมา ยิ่งสะท้อนความผิดพลาดที่สะสมมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการตัดสินใจของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคที่ประกาศไม่เข้าร่วมเวทีดีเบตด้วยเหตุผลหลากหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปบนเวที ความเหมาะสม หรือความเป็นธรรม การตัดสินใจดังกล่าว อาจถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงแรงปะทะ และในอีกมุมหนึ่ง กลับเป็นการพลาดโอกาสสำคัญในการชี้แจง โต้ตอบ และสื่อสารกับประชาชนโดยตรง ในประเด็นที่สังคมตั้งคำถามต่อพรรค เวทีดีเบตในยุคปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่แข่งขันวาทศิลป์แต่เป็นพื้นที่สร้างความเชื่อมั่นและความชัดเจน การไม่เข้าร่วมเท่ากับการปล่อยให้ข้อสงสัยต่างๆดำรงอยู่โดยไม่มีคำอธิบายจากเจ้าตัว และยิ่งทำให้พรรคเสียพื้นที่ในการสื่อสารไปอย่างน่าเสียดาย ผลลัพธ์ที่ตามมาสะท้อนผ่านผลสำรวจความคิดเห็นจากหลายสำนัก ซึ่งต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าพรรคภูมิใจไทยยังตามหลังคู่แข่งอยู่พอสมควร โดยเฉพาะพื้นที่ในเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตาม แทนที่พรรคจะทบทวนยุทธการ และปรับวิธีการสื่อสาร ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่เปลี่ยนไป พรรคกลับยังคงเลือกใช้วิธีการแบบเดิมๆ ที่เน้นการปลุกอารมณ์และแบ่งขั้วทางการเมือง ความพยายามดึงคะแนนเสียงจากพรรคประชาธิปัตย์และพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งถูกมองว่าอยู่ในกลุ่มฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดียวกัน ผ่านวาทกรรมไม่เลือกเราเขามาแน่ จึงดูเป็นเพียงความพยายามช่วงชิงพื้นที่ทางอารมณ์ มากกว่าการนำเสนอทางเลือกเชิงนโยบายอย่างจริงจัง และในสายตาของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยนี่อาจไม่ใช่ความแข็งแกร่งหากแต่เป็นสัญญาณของความถดถอยทางการเมืองอย่างมีนัยยะสำคัญการเมืองในยุคปัจจุบันไม่ได้ต้องการพรรคที่บีบให้ประชาชนเลือกข้างหรือการสร้างภาพแห่งความกลัวแต่ต้องการให้พรรคที่เข้าใจประชาชนเคารพการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมประชาชนจึงควรเลือกพรรคตนเองหากพรรคภูมิใจไทยยังคงยึดติดกับวาทกรรมเก่าโดยไม่ปรับตัวให้เท่าทันการเมืองใหม่คำว่าไม่เลือกเราเขามาแน่อาจไม่ใช่คำเตือนถึงฝ่ายตรงข้ามหากแต่กำลังสะท้อนถึงชะตากรรมของพรรคภูมิใจไทยเสียเอง